ในตอนนั้นเราฝันว่าคนไทยจะได้กินผักดีๆเหมือนที่เราปลูกให้แม่กิน วันนี้เราจะฝันให้ไกลยิ่งกว่าเดิม
โอ อาร์ โอกาส
ซื้อรถมือสองไม่น่าไว้ใจ กด Cars ยี่สิบสี่ ไว้ใจเราได้ มีให้เลือกกว่า หนึ่งพัน คัน ดูรถได้เหมือนจริง เช็คโดยผู้เชี่ยวชาญ เลือกรถ จอง Test Drive ซื้อเลย ส่งฟรีถึงบ้าน เปลี่ยนใจคืนเงินใน เจ็ด วัน
Cars ยี่สิบสี่
โอ๊ย จุดดำทั้งเข้มทั้งใหญ่ทั้งเยอะ
ลองการนิเย่เซรั่มยอดขายอันดับหนึ่งวิตามินซีเข้มข้น สามสิบ เท่า ช่วยลดเลือนจุดทั้งความเข้ม ขนาดและจำนวน
จุดดำดูลดเลือนใน สาม วัน
ใช้คู่ครีมหน้ายิ่งพุ่ง
การนิเย่ธรรมชาติในแบบคุณ
อยากช็อปแต่รอลด ต้อง Lazada ห้าห้า ดิวเด็ดวันเลขเบิ้ลทั้งดิวลดแรง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ช็อปทุกๆ ห้าร้อย ลดเพิ่ม สามสิบ บาทแจกคูปองส่งฟรีทั้งวัน ห้าถึงหก พฤษภาคมนี้ รีบไปช็อปเลยที่
เมื่อกลิ่นเหม็นเข้าปะทะ เปลี่ยนกลิ่นเหม็นเป็นหอมได้ทันที ด้วยนวัตกรรม Scent Flip จาก Hygiene Expert Care
ปวดหัวไม่เลือกเวลา
แต่ถ้าปวดหัวเป็นไข้
เลือกซาร่า ซาร่ายาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้ พาราเซตามอล ห้าร้อย มิลลิกรัม ปวดหัวเป็นไข้ เลือกซาร่า ซาร่า
อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เลือก แต่งสี่คุ้มถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้เท่านั้น
Perfecting the air ไดกิน
ผมใช้แล้วช่วยลดกลิ่นปากได้จริงครับ ซอส Original คุณภาพดีเกินราคา ผมท้าลอง
Magic Farm Fresh อร่อย สดชื่น ใหม่ น้ำมะพร้าว สามสิบเปอร์เซ็นต์ผสมน้ำตาลสดและวุ้นมะพร้าว
ดึงราคาหยุดโลกเครื่องใช้ไฟฟ้าถูกจริงที่บิ๊กซีซัมซุงเครื่องปรับอากาศ พิเศษเพียง หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทอะโคเนติกดิจิตอลทีวีเพียง สามพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทซัมซุงตู้เย็นเหลือเพียง หนึ่งหมื่นสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ถึง สอง พฤษภาคมนี้ที่บิ๊กซี
Magic Farm Fresh อร่อย สดชื่น ใหม่ น้ำมะพร้าว สามสิบเปอร์เซ็นต์ผสมน้ำตาลสดและวุ้นมะพร้าว
เอาที่หนูว่าเซ็กซี่ที่สุดอ่ะ
ยั่วยั่วยั่วแต่เป็นเพลงเสียชัด
ลาปซาปลาพา สัพพลา
อาจารย์ยังไม่ทั้งขาเลยค่ะ ค่ะระดับนี้นะคะ
โอ้ยต่อเทปสองได้ไหมลูก
ผิวสวยจริงต้องกันแดดแตงโมเซรั่มลำไยและแครอทจากจุฬาเฮิร์บ กาแฟตาบิวตี้สลินพลัสดีทอซี่ขายแล้วกว่าล้านซอง มาแล้วครับโค้งสุดท้ายของการตัดสินโจ๊กตัดโจ๊กต้นฉบับมาเองกับศึกนักร้องสายธรรมชาติตอนนี้ครับทั้งสามท่านมีคะแนนเท่ากันคนละสามคะแนนต้องมาลุ้นกับคนสุดท้ายนั่นก็คือป่าโน้ตว่าจะ